ครับผมมาน้ำตกคลองนารายณ์ เดินขึ้น ดู หินธรรมชาติ
โอ้ยระวังคือ
น้ำตกคลองนารายณ์เราจะไปเอาน้ำมนต์นะครับ ทานนารายณ์
มันสวยเหมือนในในที่เขารีกันนะ มันเป็นยังไง
ตกเทวิทิง เนี่ยถ้าหน้าน้ำอีกอย่าง นี่จะเป็นหน้านี่นะ เดี๋ยวมุมนี้เราถ่ายรูปก่อน
อ๋อแบบนี้
อันนี้น้ำยังไม่เต็มเป็นหน้า อ่ะถ่ายไปสิหนึ่งสอง
มาพี่เจี๊ยบ
ถ่ายเจ้านะ